อ้าววันนี้ นะ ระเบียบวัดเราก็คือ สวดมนต์ทำวัดในพระฉันข้าวอร่อยอร่อย แต่วันนี้เราจะต้องได้บวชพระ คือพระฉันก็พวกเราก็ทานกันเลยนะ เออ ทานกันพร้อมกันจะได้เข้าโบสถ์ นะ ยังดีนะปีนี้ยี่สิบรูปก็คงจะ ไม่ไม่ ไม่มากไม่หนักเท่าไหร่ มีอยู่สองสามปี แต่มาก็เคร่งเกินเหตุเคร่งเกินกำลังตัวเอง ตีสามแทนที่ว่าเออเราจะบวชพระ แทนที่ว่าไม่ลงนอนต่อก็ไม่นอนก็ยังมานั่งสมาธิหน้าก็มานั่งสมาธิพระก็มานั่งสมาธิ ตื่นตีสาม บวชพระจนถึงตีสามอีกวันหนึ่งนะพวกเรา ครบรอบเลยว่างั้นเถอะ พระเพื่อนที่เป็นพระอุปถาก ก็บอกโอ้ยอาจารย์ท่านเพิ่งขึ้นไปนอนว่างั้น อย่าไปรบกวนท่านเลยท่านคงบิณฑบาตไม่ได้หรอกงั้นพระบอกกันนะอาจารย์เพิ่งเพิ่งได้นอนว่างั้น เออตีห้ากว่าก็เดินบิณฑบาตเหมือนเหมือนเดิมปกติ นะบิณฑบาตเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับพระเรานี่นะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพเรานี่ นะ พระ มีสิ่งที่ต้องศึกษามีสามอย่าง แต่ว่าทำอย่างเดียว โยม บุญยีบุญเบื้องต้นสามอย่างแต่ว่าทำสองอย่าง ฟังให้ดีนะพวกเรานะของเรามีทานใช่ไหม ทานศีลภาวนา ทำไมต้องทำสองอย่าง ทานเราต้องทำ เออ ศีลท่านห้ามทำใช่ไหมห้ามฆ่าสัตว์ใช่ไหมบอกว่าห้ามห้ามคือไม่ให้ทำอ่ะนะมันดีไหมพวกเรานะ ไม่ให้ทำท่านว่าอย่างนี้นะไม่ให้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารไม่ให้อย่างเงี้ยไม่ให้ไม่ทำไม่พูดเท็จพูดคำหยาบ ส่อเสียดปลาเพ้อเจ้อ ห้ามนะว่าห้ามดื่ม ของมึนเมาเห็นไหมพวกเราท่านห้าม ไม่ให้ทำอย่างหนึ่งสามอย่างนี่นะ เออภาวนาต้องทำเนี่ยภาวนาแปลว่าเจริญ เจริญในกุศลเจริญในคุณงามความดีพวกเราต้องทำ เออพระทำไมทำน้อยจังอ่ะ ศีลท่านก็ห้ามเลยพระท่านโดดมาเลยท่านไม่มีทานแล้วท่านมีศีล ศีลท่านก็ห้ามทำเหมือนกันไม่ใช่ว่าห้ามสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะพวกเรานะห้ามเยอะมากห้ามพระเนี่ยนะ ท่านเรียกว่านอกพระปาติโมกข์ ส่วนพระปาติโมกข์มีสองร้อยยี่สิบเจ็ดแต่นอกพระปาติโมกข์โมกข์เนี่ยมีเป็นเล่มนะพวกเรา เออ ดีไหมท่านห้ามทำอาตมาว่าดีนะ โอ้ยพระเจ้าห้ามให้เราทำห้ามขุดดินฟันไม้เรื่องเนี้ยเออ ห้ามขุดดินห้ามทำสิ่งนี้ห้ามทำนี้โอ้ยมันดีอยู่แล้วไม่ต้องทำนะมันดี ไม่ได้ทำ ท่านห้ามแต่ว่าภาวนาทีนี้ก็แล้วก็ สมาธิต้องทำ ถ้าไม่มีสมาธิก็อย่างที่ว่านั่นแหละจิตมันก็สเปสปะหาเรื่องราวมาใส่ตัวเองหาบาปหา เวรมาใส่ตัวเองอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีสมาธิ ไม่ควบคุมไว้นะนะผีมันจะสิง นะผีสิงผีสิงแล้วก็ออกผีสิงแล้วออกนะผีโลภผีโกรธและผีหลงผีทนงผีดีและผีชั่ว ผีไหนๆก็ไม่เท่าเจ้าหลอกตัว ผีตัวจริงยังต้องกลัวตัวเราเอ่ยว่างั้นเถอะ เนี่ยมันมาสิงแล้วมันก็จางไปออกไปถ้าเราไม่มีสมาธิทีเนี้ยถ้ามีสมาธิมันสิงไม่ได้ เออคำว่าสิงก็คือความคิดนั่นเอง ถ้าเราไม่มีความคิดไอ้บาปบุญอะไรต่างๆมันก็ไม่เกิดใช่ไหมเราต้องมี นะ สมาธิ อันนี้ต้องทำเนี่ยทำมากด้วยปัญญาก็ไม่ต้องทำ ปัญญามันจะเกิดจากเนี้ย ถ้าเราคุยกันเมื่อกี้นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ เออเสียงเอะอะโวยวายนั่นแล้วก็เลยจิตไม่มีสมาธิจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่จิตเป็นสมาธินักเรียนที่มีสมาธิเป็นยังไงเรียนหนังสือเก่งไหมเก่งเห็นไหมทำไมเรียนมีสมาธิเฉยทำไมถึงเก่งอ่ะ ตั้งใจฟังทำเฉยๆทำไมรู้เรื่องอ่ะ ถ้าใครคิดฟุ้งซ่านรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องจะพูดขนาดไหนก็ไม่รู้เรื่องเห็นไหม พระท่านก็เลยสบายกว่าพวกเราหน่อยท่านทำสมาธิอย่างเดียวปัญญาก็ไม่ต้องทำมันเกิดขึ้นมาเองถ้าคุณทำมีสมาธิแล้วเกิดปัญญาเลย นะเอาวันนี้ให้หัวข้อไปพิจารณาดูนะ เอออาจารย์ทำไมพูดแปลกโยมต้องทำสองอย่าง อาจารย์นั้นพระเนี่ยทำแค่อย่างเดียว ทานพวกเราต้องทำ เออทำให้ทำสม่ำเสมอด้วยนะพวกเรานะ พวกเราอยากได้อย่างไรพวกเราก็ควรที่จะให้อย่างนั้น ให้มันสมดุลกันหน่อย มีไหมใครอยาก <coughs> อยากได้น้อยๆแต่ทำเยอะๆมีไหมพวกเรามีไหมไม่มีแต่พวกเราอยากคนขอโทษขอโทษขอโทษคนทั่วไปนะนะอยากจะได้เยอะแต่ทำน้อยโอ้ยมันไม่สมดุลกันใครก็ไม่ให้หรอกวิทยาศาสตร์มันก็ ก็เป็นอย่างนี้ คนอยากได้เยอะคนก็ต้องต้องทำเยอะ แต่อันนี้เนี่ยอยากได้เสียแต่น้อยคิดเอาได้มากเลยไม่ใช่ทำก็ทำให้สม่ำเสมอทำสละจริงๆรักษาศีลมันคือรักษาตัวเราเองนั่นเอง เห็นไหม เรารักตัวกลัวตายไหมเรารักสมบัติเราไหมเรารักสามีภรรยาเราไหมเรารักความ พูดเท็จพูดหยาบไหมไม่ โอ้ยคนอื่นก็เหมือนกันกับเราอย่างเงี้ยเราอยากจะมีสติปัญญาดีไหมอยากจะมีสติปัญญาดีทุกคนเหมือนกันหมด นี่คือรักษาตัวรักษาศีลนั่นนะ เออภาวนาก็ง่ายนิดเดียวเอง เออ ลมหายใจอยู่กับตัวเราตลอดเวลาเลยนะ นะลองดูนะพวกเรานะ เออวันนี้เปิดเปิดโอกาสให้คุยกันบ้างเนี่ยนะพระก็คุยกันเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ปกติขึ้นมาศาลาต้องเงียบแล้วเพราะว่าอยากจะให้เรามีเวลาภาวนาไง เออ ของพระท่านเนี่ยเอาเปรียบเราหน่อยเพราะว่าท่านสละมาแล้วจะบอกว่าเอาเปรียบก็ไม่ใช่ ท่านละมาแล้ว ท่านจึงไม่มีทานไงท่านกระโดดข้ามมาเป็นศีลเลย ศีลสมาธิปัญญานะฝากไว้นะพวกเรานะสามสามสามนะ นะ